สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวสว่างมีเวลาหลายเพราะว่าหยังว่าติ มันเป็นวันหยุดพี่น้อง หยุดยาว หยุดบักยาวเลย ก็เลยมีเวลาที่ออกมาสูดอากาศ ปกติแล้วเราก็อยู่ในเมืองกันเนาะพี่น้องเนาะ โดนโดนสิได้ออกมาทุ่งมาท่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้มาออกมาสัมผัสมาสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์จั่งซี้พี่น้อง หายากเดะพี่น้องที่เราสิมีเวลาที่ออกมาสูดอากาศจั่งซี้พี่น้อง เราออกมามาสูดอากาศแล้วก็มาฟังเสียงเขียดเสียงกบเสียงหยังอยู่ไร่อยู่นานี่พี่น้อง มันบ่แม่นอิหยังมันความสุขพี่น้อง มันเป็นอิหยังที่มีความสุข ที่ได้อยู่กับธรรมชาติ เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยว่าสิ่งที่อยู่กับเรานี่ เราเห็นมาแต่เล็กแต่น้อย เพราะว่าอาชีพเราเป็นชาวนาพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราอยู่บ้านนอกชนบท เราอยู่จั่งซี้ หาเวล่ำเวลาพี่น้อง เราอยู่กับการกับงาน อยู่กับในเมือง อยู่กับในเมือง เราก็เห็นแต่ว่าป่าปูนเนาะพี่น้อง โดนโดนมีเวลาที่เราได้ออกมาจั่งซี้ มันเป็นความสุขทางใจพี่น้อง เป็นความสุขทางใจที่เราได้มาจั่งซี้ คล้ายคล้ายกับว่าเราเห็นแล้วเรายิ้มในใจ ยิ้มในใจเพราะว่าหยังว่าติ เราเห็นธรรมชาติกลิ่นอายธรรมชาติ
หน้านี้เป็นข้าวก่ำพี่น้อง ข้าวดำ
เออ คิดว่า เออ
ลำมันสิเป็นแหล่ๆจักหน่อยเห็นบ่พี่น้อง
ว่า เราได้มาแล้วได้มาสัมผัส
นี่เป็นข้าวก่ำ
ได้มาสูดอากาศบ้านเราแล้ว เป็นอิหยังที่มันอิ่มเอิบในใจ เพราะว่าเราเคยเห็นแต่น้อย แล้วเราได้จากมันไปโดน จากไปเพราะหยังว่าติ ไปสู้การสู้งานนั่นล่ะพี่น้อง จากไปเพราะว่าเราได้ไป ไปสู้ ไปสู้หยัง ไปสู้ฝัน ไปสู้ฝัน ไปสู้เพื่อหยัง เพื่อแรงเงินนี่ล่ะพี่น้อง ไปสู้งานเพื่อแรงเงิน เพื่อเอามาหยังว่าติ มาจุนเจือครอบครัว แล้วก็มาเพื่อปากเพื่อท้องคนที่เรารัก คนที่อยู่เบื้องหลังเรานี่ล่ะ คนอยู่ทางหลังเราพี่น้อง จั่งใดก็ตามแต่ที่เรามีความสุขบ่ว่าอยู่ในเมืองก็ตามเด้อพี่น้อง ความสุขเราต้องเผื่อแผ่เพื่อหยัง เราก็อย่าลืมคนทางหลังพี่น้อง คนทางหลังเรา เรามีความสุขผู้เดียวได้บ่ได้ แต่ว่าเราสิถิ้มคนทางหลังเราได้บ่ คนทางหลังเราสำคัญพี่น้อง เรามีความสุขเราก็อยากให้เราได้กินหยังของแพงแพง อาหารมื้อละสี่ห้าพัน สามพัน สองพัน หรือว่ามื้อละพัน ห้าพันอิหยังก็ตามพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้องคิดว่า เออ กูกินอาหารรสจั่งซี้แล้ว กูได้กินดีอยู่ดี แต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าคนทางหลังเรา เราก็มีหยังเราก็อยากให้เขากิน อยากกินในสิ่งที่เรากิน เรามีความสุข เราก็อยากให้คนทางหลังเขามีความสุขนำ เราดิ้นรนพยายามเพื่อสร้างอนาคต สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็สิได้เฮ็ดให้คนทางหลังเรามีความสุขไปนำ บ่ว่าผู้ใดก็ตามแต่อยู่บ้านเราคือกันนะพี่น้อง พ่อแม่เรา ผู้เพิ่นอยู่ทางบ้านพี่น้อง มีอิหยังเพิ่นก็อยากให้เรากิน บางเทื่อความสุขนี่ ถึงแม้ว่าแกงหน่อไม้ถ้วยนี้เราจะกิน กินอยู่ในเมืองได้บ่ กินได้ เราสามารถหาได้บ่ หาได้ แต่ว่ามันก็บ่สิบ่แซ่บ มันบ่ได้บรรยากาศ บ่ได้อิหยังหลายหลายอย่างพี่น้อง บรรยากาศแหน่เป็นฝีมือของพ่อของแม่ที่เฮ็ดให้เราแหน่ บ่ว่าสิเป็นลาบ ก้อย หรือว่าอ่อม หมกฮวก หรือว่าอิหยังก็ตามแต่กินในในเมือง มันก็สิบ่ได้อรรถรสคือกินอยู่บ้านพี่น้อง ความสุขของเราคือได้กลับมาบ้านเกิด กลับมา บางเทื่อเราจากไปโดนหลาย กลับมาบ้าน บางเทื่อเราก็ใจหาย รู้สึกใจหายว่าหลายหลายอย่าง หมู่พวกเราหลายหลายอย่าง บางเทื่อก็ตั้งแต่หมู่พวกสมัยเรียนนำกัน เพิ่นก็จากไปพู้นไปพี้ ไปเฮ็ดงานอยู่ในที่ต่างต่างหลายหลาย แตกแขนงกันไปพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องคือกัน แตกไปตะ แตกสะนาโมไป แต่ว่าในความทรงจำในวัยเด็ก เราก็ยังเหลือ หลงเหลืออยู่ สร้างได้พี่น้อง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ว่าความสุขนะพี่น้องของเจ้าของที่มีแล้ว ก็อย่าลืมคนทางหลังเราเด้อพี่น้องเด้อ ความทางหลังเรา มื้อนี้ออกมาบงมาท่า ออกมาทุ่งมาท่านั่นล่ะ เป็นอิหยังที่มันสบายใจพี่น้อง มีความสุข สุขที่ใจอิ่ม ที่เราได้ออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนาจั่งซี้ มันอิ่มเอมเอิบใจพี่น้อง มันบอกบ่ถูกว่าเป็นจั่งใด ได้อยู่กับธรรมชาติจั่งซี้ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนี่ บ่ว่าอยู่ไสก็ตามพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดอยู่ทางพู้น เห็นว่าเห็นดาวอยู่ทางพู้น เราก็อุ่นใจเดะ ว่าเราไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศจั่งซี้ เราเห็นดาวจั่ง เออ คนบ้านเราสิเป็นคือเราบ่น้อ เห็นดาว อั่น หน่วยเดียวกันกับเราบ่ แต่ว่ามัน มันก็ มันบ่คือดาวก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็ดาวหน่วยเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันต่างถิ่นต่างอากาศต่างสถานที่นี่พี่น้อง มันก็สู้ดาวอยู่บ้านเราบ่ได้พี่น้อง ว่าอาหารนี่ล่ะ เหมือนอาหารที่เรากินนี่ล่ะ สู้แกงหน่อไม้ถ้วยอยู่บ้านเราบ่ได้เดะพี่น้อง ฝีมือแม่ ฝีมือพี่ ฝีมือน้อง ตำส้มคือกันพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ ตำ คนในเมืองเพิ่นตำแซ่บบ่แซ่บ แซ่บคือกัน แต่ว่าตำอยู่บ้านเราตำแบบธรรมดานี่ คนกินนำกันหลายหลายคนน่ะมาโฮมกินนำกันนี่ มันสิมีความสุขพี่น้อง ความสุข อิ่ม อิ่มเอิบใจพี่น้อง คือจั่งซี้ล่ะ ที่บ่าวได้ออกมาทุ่งนาจั่งซี้ล่ะ มันมีความสุขพี่น้อง ได้ออกมาจั่งซี้ มาเห็นธรรมชาติจั่งซี้ แล้วก็มาถ่ายทอดให้เบิ่งว่าบ้านเรายังมีอิหยังที่มันในวัยเด็กในความทรงจำเรา อันนี้เป็นหยังว่าติ บ้านเราก็สิเอิ้นว่าบักห่อมห่อ หรือว่าภาษากลางก็สิเอิ้นว่าไอ้บักกระทกรกป่า หรือว่าบักตำลึงป่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ออกมานาคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มาสัมผัส มาเที่ยว มาเบิ่งตาคือเก่านั่นล่ะ มาไร่มานา แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นเผาถ่านเผาหยัง มัน มันสื่อออกมาให้คนบ้านเราเห็นว่าจั่งซี้บ้านเรายังหลงเหลืออยู่ ก็ยังเฮ็ดจั่งซี้ การดำเนินการก็ยังอยู่ ถึงแม้ว่าเราจากบ้านเมืองไปโดน แต่ว่าคนทางหลังเราก็ยังสู้ สู้คือเก่า หลายหลายคนพ่อแม่ลูกเต้า เพิ่นก็ยังรอ รอหยังว่าติ รอเพื่อเราคนที่เราไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยนี่ เพิ่นก็ยังรอ รอที่เราได้กลับมา เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังหลายพ่อแม่ เห็นเรามีความสุขเพิ่นก็ดีใจจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเรามีความสุข มั่งมีศรีสุขก็ตาม เราก็อย่าลืมพ่อแม่เราพี่น้อง ออกมาจั่งซี้ล่ะ มาถ่ายเบิ่ง อันนี้เป็นของตา ตานี่ ตาอยู่บ้าน ตาเพิ่นก็ปลูกทุกอย่าง ปลูกอยู่บ้านอยู่เมืองนี่ล่ะ ปลูก บ่าวออกมาจั่งซี้ล่ะมีความสุขพี่น้อง มาถ่ายมาหยัง มาถ่ายรูปมาเห็นนั่นเห็นนี่ก็มีความสุข อันนี้เป็นบักพร้าวที่เพิ่นปลูกไว้พี่น้อง ต้นเตี้ยเตี้ยปลูกไว้จั่งซี้แล้วก็ถ่ายทอดออกมา เพราะว่ามันเป็นความสุขก็เลยตีแผ่ให้หมู่พวกเบิ่งนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันใดที่มันมีความสุขก็อยากให้หมู่พวกเบิ่ง เพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็มาอยู่ไร่อยู่นา เพิ่นก็นี่กระท่อมน้อยน้อยเพิ่นนี่ เห็นแล้วเรามีแรงใจมีความสุข บ่าวเห็นแล้วบ่าวมีความสุขนำเพิ่น แล้วก็เลยมาตีแผ่ให้หมู่ให้พวกเรา